สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford ออโตแกลเลอรี่ วันนี้นะครับผมมีกระบะหัวเดี่ยวนะครับ สี่คูณสี่ ตัวสูงนะครับ มารีวิวชุดแต่งนะครับ คันนี้ก็ราคาราคานะครับอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเดี่ยวขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ คันนี้ผมแปลงหน้าใหม่นะครับ เป็นแบบ F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัว F หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยก็จะมีตัวกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำด้าน พร้อมไฟสิวสีส้มนะครับ ตัว F O R D นะครับ ที่กระจังหน้านะครับ คันนี้ทำเป็นสีเทาดำนะครับ ตัดสีขาวนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัว C ที่กันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟตัว C ขนาดใหญ่ที่มาพร้อมกับตัวหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้เราก็แต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ปกติรุ่นหัวเดี่ยวเนี่ยนะครับ หัวเดี่ยวขับสี่เนี่ยเดิมๆเขาไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ผมแต่งเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็โคมไฟหน้า โคมไฟหน้าก็ยังเป็นของเดิมอยู่ เสริมหล่อแค่ตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะครับ ถัดมาที่สกู๊ปนะครับ สกู๊ปก็จะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ เป็นสีบรอนเงินตัวรถนะครับ ตัดดำด้าน ด้านข้างก็จะยิงแนวซิลิโคนนะครับ กันน้ำเข้าอย่างดีนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถของพี่จิรพงศ์นะครับ อยู่จังหวัดสตูลนะครับ ลูกค้าโอนจองออนไลน์มานะครับ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะไปส่งรถที่สตูลนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นซุ้มล้อที่มากับหน้า F นะครับ ซุ้มล้อประมาณ หก นิ้วนะครับ แล้วก็คันนี้ใส่หมุดด้วย หมุดนี่ก็จะเจาะแค่ตัวซุ้มล้อนะครับ ไม่ได้เจาะลงตัวถังแต่อย่างใดนะครับ ส่วนล้อแม็กของเดิมนะครับ ล้อแม็กเดิมๆรุ่น สี่คูณสี่ หัวเดี่ยวเนี่ย ล้อแม็กมันจะเป็นล้ออ่าล้อเดิมมันจะเป็นล้อกระทะนะครับ ล้อกระทะขอบ สิบหก นิ้ว อันนี้ผมอัปเกรดใหม่นะครับ เป็นแม็กลายมาเวลนะครับ ของคอสมิกนะ แบรนด์แบรนด์คอสมิกนะครับ เป็นสีดำเงา แล้วก็บิลลิ่งขอบนะครับ ขอบ สิบหก นิ้วนะครับ เป็นคอสมิกแท้นะ แล้วก็ใส่กับยาง บี เอฟ ตัวนี้จะเป็น บี เอฟ All Terrain นะครับ เป็น ที เอ นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัว เค โอ สอง นะครับ แล้วก็ขนาดยางจะเป็นยาง สองหกห้าเจ็ดห้า นะครับ สิบหก นี่ ยางจะเป็น สองหกห้าเจ็ดห้า สิบหก นะครับ เป็นยางโตนะครับ ตัวนี้ก็เต็มซุ้มนะครับกำลังสวยเลย ดอกยางก็รู้กันอยู่ว่า บี เอฟ ดี ขนาดไหนนะครับ ถัดมาที่โลโก้แก้มนะครับ รุ่นหัวเดี่ยวเนี่ยจะมีไฟเลี้ยว นี่ที่โลโก้แก้มแบบนี้นะครับ ก็จะบอกขนาดเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้ดีเซลนะ สองจุดสอง ลิตร เกียร์ หก สปีด กระจกมองข้างก็เป็นสีดำด้านเดิมๆโรงงานนะครับ มือเปิดเดิมๆก็เป็นสีดำด้านแบบนี้ เสริมแค่กันรอยนะครับ กันสาดนะครับเราแต่งเพิ่มเติมเข้าไปฟิล์มคันนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับบานหน้าหกสิบรอบคันแปดสิบนะครับดำนอกใสใน แล้วก็บันได บันไดข้างอันนี้ก็หัวเดี่ยวเนี่ย ตัวหัวเดี่ยวเนี่ยไม่มีบันไดมานะบันไดข้างอันนี้เราใส่เป็นบันไดตะแกรงเหล็กนะครับ สำหรับออฟโรดเลยสายลุยสวยๆนะครับแบบนี้ แล้วก็ roll bar อันนี้ roll bar ก็จะเป็น roll bar Outlander รุ่นนี้มีไฟเบรก นี่ตรงกลางนะครับ ปกติสังเกตนะหัวเดี่ยวเนี่ยมันจะมีตะแกรงเหล็กตรงนี้นะครับกั้นฉากอยู่นะอันนี้ถอดตะแกรงเหล็กนะครับแล้วก็ปิด ปิดให้ลูกค้าด้วยนะครับนี่ ถอดไปตรงนี้มันจะเป็นรูนะครับอันนี้ผมก็ปิดรูให้ด้วยนะครับ แล้วก็หัวเดี่ยวนี่เติม บี ยี่สิบ ได้นะครับนี่สติ๊กเกอร์ รุ่นนี้รองรับ บี ยี่สิบ แล้วนะครับเติมได้นะครับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ นี่นานๆจะเห็นหัวเดี่ยวใส่ roll bar นะสติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่ มีมาจากโรงงานนะครับ ที่แต่งเพิ่มก็จะมีครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะครับแบ่งช่องไฟชัดเจน ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับแล้วก็เสริมตัวกันรอยพร้อมดาบแบบนี้นะครับด้านท้าย ตัดสติ๊กเกอร์ Ranger เพิ่มเติมนะครับเป็นสีดำด้าน กันชนท้ายก็เป็น Outlander นะครับรุ่นนี้มีแขนโอบนะครับ นี่แขนโอบด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์ถอยหลังแบบนี้นะครับแล้วก็หูลากลูกกอล์ฟหูลากสีแดงอันนี้ใช้งานได้จริงๆนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีตัวตะแกรงเหล็กที่ถอดคืนนะครับแล้วก็กันชนหน้ากระจังหน้าถอดคืนลูกค้านะครับ liner จะเป็นแบรนด์ฟอร์ดนะครับมีหูผูกสัมภาระแบบนี้ นี่เป็นหูผูก หูผูกสัมภาระเป็นแบบพลาสติกนะป้องกันการเป็นสนิมนะครับอย่างดี liner ก็ หนารองรับแรงกระแทกได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในบ้างนะครับ ภายในหัวเดี่ยวก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้ อันนี้คือเดิมๆหมดเลยนะครับภายในใช้งานนี่ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับแล้วก็เบาะ ด้านในก็ผู้โดยสารกับคนขับจะเป็นเบาะแยกนะครับ ปกติหัวเดี่ยวฝั่งผู้โดยสารจะเป็นเบาะแถวยาวนะอันนี้จะเป็นเบาะแยกแล้วก็วิทยุก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แป้นเกียร์แป้นเกียร์ก็จะบอก ตำแหน่งเกียร์ชัดเจนนะครับ หก speed แล้วก็จะมีตัวปรับโหมดขับสี่นี่ ปุ่มนี้ นี่นี่นี่เข้าไปดูใกล้ๆนะจะมี ขับสองก็คือ สอง เอช นะครับแล้วก็ สี่ เอช สี่ แอล นะครับก็คือ โฟร์ Low โฟร์ High นะครับความเร็วนะครับ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับนี่ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับจะค่อนข้างเบานะครับบลูทูธได้แล้วรับบลูทูธได้นะครับทุกอย่างตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟตัดหมอกนี่การใช้งานนะครับ เปิดปิดไฟด้านนี้ทั้งหมดนะครับ รุ่นนี้นะครับก็ จะเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะนี่กระจกไฟฟ้านะครับมี central lock เรียบร้อยกุญแจเป็นกุญแจธรรมดาสองดอกนะครับรุ่นนี้ไหนนะครับสนใจแนวแต่งแบบนี้ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับผมลืมบอกไปนะครับ หัวเดียวขับสี่นะครับ มี สาม สีให้เลือกนะครับ มีสีบรอนเงิน สีขาว สีดำนะ ราคาเท่ากันทั้งหมดนะครับ หกแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ก็ยังไงฝากแนวแต่งแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันกับคันนี้ที่จังหวัดสตูลแน่นอนนะครับ สนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ หรือฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดปทุมให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ